สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 17 ตุลาคม 2556 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,279.99 มีการย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,268.96 และขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,286.90 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,280.99 บวกขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ 0.80 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์วันนี้สมาชิกสภาคองเกรสของสหรัฐใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ของรัฐบาลสหรัฐในการเปิดหน่วยงานภาครัฐ โดยข้อตกลงดังกล่าวทำให้นักลงทุนลดความต้องการซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยลง อย่างไรก็ตามราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากคำสั่งซื้อทองคำในตลาดปัจจุบันของตลาดสหรัฐและเอเชีย หลังจากค่าพรีเมียมทองในอินเดียพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดที่ระดับ 100 ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยเป็นผลมาจากภาวะขาดแคลนทองคำจากช่วงเทศกาลในอินเดีย ประกอบกับค่าพรีเมียมตลาดทองคำเซี่ยงไฮ้ของจีนพุ่งขึ้นราว 20 ดอลลาร์ต่อออนซ์ จากระดับ 7 ดอลลาร์เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน ประกอบกับการอ่อนตัวลงของราคาทองคำค่อนข้างจำกัด เนื่องจากราคาทองคำมีการขายทองคำออกไปแล้วในช่วงก่อนหน้า ทั้งนี้นักลงทุนคาดการณ์ไว้แล้วว่านักการเมืองของสหรัฐจะบรรลุข้อตกลงก่อนเส้นตายวันที่ 17 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันที่กระทรวงการคลังของสหรัฐจะหมดอำนาจในการกู้ยืมเงิน สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ขายทองคำออกมา 3.603 ตัน มีการถือครองทองคำที่ระดับ 885.529 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares มีการถือโลหะเงินเท่าเดิมณระดับ 10,391.35 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 21.34 บวกขึ้นมา 0.09 ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ปิดตลาดไปณระดับ 110.78 บวกขึ้นมา 0.70 สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.3534 แข็งค่าขึ้น 0.0011 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 80.470 แข็งค่าขึ้น 0.020 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังถูกกดดันจากดัชนีดาวโจนส์พุ่งขึ้นขานรับข้อตกลงการเพิ่มเพดานหนี้ ตลาดหุ้นสหรัฐปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า 1% ในการซื้อขายของวันพุธ หลังจากผู้นำวุฒิสภาระบุว่าพวกเขามีข้อตกลงที่จะเปิดทำการหน่วยงานภาครัฐ และมีการปรับเพดานหนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์พุ่งขึ้น 205.82 จุด หรือว่า 1.36% ดัชนี S&P 500 ขยับขึ้น 23.48 จุด หรือว่า 1.38% NASDAQ ขยับขึ้น 45.42 จุด หรือว่า 1.20% ทั้งนี้หุ้นทั้ง 10 กลุ่มในดัชนี S&P 500 ปิดพุ่งขึ้น และหุ้นกลุ่มอื่นๆที่เกี่ยวกับอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจโดยรวม รวมถึงหุ้นกลุ่มพลังงานทะยานขึ้นเช่นกัน โดยนายแฮร์รี่ ริดผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภา และนายมิสคอนเนอร์ ผู้นำเสียงข้างน้อยในวุฒิสภากล่าวว่า วุฒิสมาชิกได้บรรลุข้อตกลงที่จะมีการเปิดหน่วยงานภาครัฐไปจนถึงวันที่ 15 มกราคม และเพิ่มเพดานหนี้ไปจนถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ขณะที่สภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐวางแผนที่จะลงมติมาตรการดังกล่าวในช่วงต่อไป ขณะที่ราคาน้ำมันดิบมีการขยับขึ้นยังเป็นปัจจัยบวกหนุนพยุงราคาทองคำไว้ ราคาน้ำมันดิบในตลาดล่วงหน้าปรับขึ้นในคืนวันพุธ ขณะที่มีแนวโน้มที่สภาคองเกรสอาจใกล้บรรลุข้อตกลงในการปรับเพดานหนี้ ประกอบกับหน่วยงานปิโตรเลียมหรือ API ซึ่งเป็นหน่วยงานเอกชนได้มีการเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์ โดยระบุว่าสต็อกน้ำมันดิบเพิ่มขึ้น 5.9 ล้านบาร์เรล ซึ่งรวมถึงสต็อกน้ำมันดิบในเมืองคุซินและรัฐโอคลาโฮมาที่ปรับเพิ่มขึ้น 291,000 บาร์เรล ทางด้านสต็อกน้ำมันกลั่นลดลง 1.3 ล้านบาร์เรล ส่วนสต็อกน้ำมันเบนซินดิ่งลง 2.2 ล้านบาร์เรล ขณะที่นักลงทุนยังคงจับตาดู ปัญหาทางด้านการคลังของสหรัฐ โดยสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐผ่านร่างกฎหมายเพิ่มเพดานหนี้ ยุติการปิดหน่วยงานภาครัฐก่อนส่งให้ประธานาธิบดีบารักโอบามา สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐให้ความเห็นชอบต่อร่างกฎหมายของวุฒิสมาชิกของวุฒิสภาในการปรับเพิ่มเพดานหนี้และยุติการปิดหน่วยงานภาครัฐ และจะส่งร่างกฎหมายดังกล่าวไปยังประธานาธิบดีบารักโอบามาเพื่อลงนามเป็นกฎหมายต่อไปก่อนจะถึงเส้นตายในเวลา 11 นาฬิกาในวันนี้ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะทำให้สหรัฐพ้นจากวิกฤตและหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ด้านประธานาธิบดีบารักโอบามาจะลงนามในร่างกฎหมาย เพื่อเปิดทำการหน่วยงานภาครัฐ และหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ทันทีเมื่อส่งมาถึงทำเนียบขาว ประธานาธิบดีบารักโอบามากล่าวว่า หน่วยงานรัฐบาลจะเปิดทำการทันทีและเขาจะลงนามในร่างกฎหมายหลังจากปิดทำการมานานถึง 16 วัน โดยร่างกฎหมายฉบับนี้จะเพิ่มอำนาจการกู้ยืมให้รัฐบาลไปจนถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ของปี 2014 และจะให้งบประมาณแก่หน่วยงานภาครัฐให้ดำเนินต่อไปจนถึงวันที่ 15 มกราคมของปี 2014 สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,270 1,260 และ 1,250 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,290 1,300 และ 1,313 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำขยับตัวในลักษณะไซด์เวย์ มีกรอบการเคลื่อนไหวระหว่าง 1,260 ถึง 1,290 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับวันนี้ในเชิงเทคนิคมีโอกาสที่ราคาจะพยายามขยับขึ้นผ่านแนวต้านระดับ 1,290 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เพื่อทดสอบโซนแนวต้านระดับ 1,300 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้ง หากไม่สามารถทำได้มีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลงทดสอบแนวรับระดับ 1,270 ถึง 1,260 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แนะนำในวันนี้นักลงทุนจำเป็นต้องติดตามการเคลื่อนไหวของราคาอย่างใกล้ชิด หากไม่อยากแบกรับความเสี่ยงมากนักอาจจะชะลอการลงทุนออกไปก่อน ขณะที่หากมีสถานะอยู่เน้นการลดสถานะลง อย่างไรแล้วก็ตามการถือสถานะขายยังถือว่าได้เปรียบหากราคายังไม่สามารถยืนเหนือโซนระดับ 1,300 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ